ถ้าพูดถึงอนิเมะเนี่ยนะครับมันมีอนิเมะสายหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับวงการอนิเมะมาอย่างยาวนานแสนนานนั่นก็คืออนิเมะสายฮาเร็มนั่นเองครับใช่ไหมล่ะคือมันเป็นอนิเมะในความฝันเลยอะใครๆก็อยากจะมีฮาเร็มนะครับและสิ่งที่มักจะมาคู่กับอนิเมะแนวฮาเร็มแบบขาดกันไปไม่ได้เลยอนิเมะแนวฮาเร็มสิบเรื่องต้องมีแบบนี้สักสองเรื่องนั่นก็คือโรงเรียนหญิงล้วนนั่นเองครับพระเอกผู้ชายเพียงคนเดียวไปอยู่ท่ามกลางเหล่าหญิงสาวในโรงเรียนหญิงล้วนนี่คือมันคือฝันซ้อนฝันนะครับยิ่งกว่าแนวฮาเร็มธรรมดาอีกนะหัวข้อวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น 7 อนิเมะแนวฮาเร็มสายคลาสสิกครับพระเอกไปอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับอย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับเพื่อฟันฝ่าในโลกที่โหดร้ายเอาชีวิตรอดจากไวรัสโคโรนากันต่อไปเพราะงั้นก็กดเลยครับเอาเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดพูดถึงอนิเมะฮาเร็มพระเอกไปอยู่โรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยมันจะขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยครับนั่นก็คือ Infinite Stratos ปฏิบัติการรักจากกลทยานฟ้าหรือว่า ไอ เอส ที่พวกเราพูดพูดกันนี่แหละคือเรื่อง ไอ เอส เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มครับพระเอกของเรื่องเนี่ยชายหนุ่มเพียงคนเดียวในโลกที่สามารถขับหุ่นยนต์ ไอ เอส ได้ครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเหล่าคนที่สามารถขับหุ่นยนต์นี้ได้นะครับจะมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นครับทำให้โรงเรียนสอนขับหุ่นเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหมล่ะและด้วยความที่พระเอกมันสามารถขับได้ไงก็เลยได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับมาอยู่ท่ามกลางดงของเราสาวๆเหล่านั้นและก็ตามนั้นแล้วนะครับด้วยความที่พระเอกมันเป็นชายหนุ่มที่เปล่งประกายอยู่เพียงผู้เดียวณสถานที่แห่งนี้มีผู้ชายคนเดียวในโรงเรียนนะครับและก็ยังมี skill ออร่าความเป็นพระเอกอยู่ในตัวไงทำให้เราสาวๆโรงเรียนแห่งนี้นะครับหลงกันหัวปากหัวปั๊มเลยแถมโดยเฉพาะพวกตัวแทนนักเรียนจากต่างประเทศนะครับที่เป็นตัวแทนของประเทศตัวเองเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้คืออยู่ในฮาเร็มพระเอกทั้งนั้นน่ะคือประเทศชาติที่อุตส่าห์ส่งเสียให้มาเรียนไกลถึงประเทศญี่ปุ่นมาเรียนขับหุ่นที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเผื่อว่าวันหนึ่งมีปัญหามีข้อพิพาทอะไรจะได้ช่วยรบช่วยทำสงครามได้แต่ดันมาแข่งกันแย่งผู้ชายอ่อยผู้ชายกันทั้งนั้นน่ะแต่ก็นะผู้ชายคนเดียวที่ขับหุ่น ไอ เอส ได้นี่นะใช่ไหมถ้าเกิดสามารถมีลูกกับผู้ชายคนนี้แล้วลูกที่เกิดมาเป็นผู้ชายสามารถขับหุ่น ไอ เอส ได้เนี่ยถือว่าเป็นการเสียสละตัวเพื่อประเทศอย่างหนึ่งครับ เสียสละแม้กระทั่งกายคือพูดอะไรวะเนี่ยนี่แหละนะครับผมหาข้ออ้างในการแข่งแย่งผู้ชายให้เราสาวๆได้แล้วครับประมาณนี้แหละนะครับเรื่อง ไอ เอส เราสาวๆหลากหลายชาติพันธุ์มาอยู่ในฮาเร็มของพระเอกในรั้วโรงเรียนหญิงล้วนเราไปดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูผมเชื่อว่าคนที่ดูอนิเมะบ่อยๆคงเคยดูเรื่องนี้แล้วแหละจริงไหม เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นแนวพระเอกสไตล์ cool ๆเย็นชาบ้างดีกว่า Grisaia no Kajitsu ฮาเร็มในรั้วโรงเรียนคือเรื่องนี้นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่มากด้วยปริศนานะแถมยังดูเท่มากๆด้วยคือมันมีนิสัยมาดนิ่งๆ cool ๆไงพระเอกเรื่องนี้ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยนะครับได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ครับซึ่ง โรงเรียนนี้นี่นะแม่งมีนักเรียนอยู่แค่ห้าคนครับคือน้อยเกินมีนักเรียนอยู่แค่ห้าคนเป็นโรงเรียน วี ไอ พี หรือไงก็ไม่รู้นะแต่จริงๆแล้วโรงเรียนแห่งนี้นะครับไม่ใช่โรงเรียนหญิงล้วนหรอกนะแต่ว่าเป็นโรงเรียนสถานศึกษาแบบธรรมดานี่แหละแต่ว่านักเรียนในโรงเรียนนี่นะครับมันมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยจะเรียกว่าโรงเรียนหญิงล้วนก็ได้นั่นแหละซึ่งนักเรียนหญิงแต่ละคนในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับแม่งมีปัญหาทุกคนเลยครับนักเรียนหญิงทุกคนต่างมีปัญหาเป็นของตัวเองครับเหล่าสมาชิกในฮาเร็มของภาคแรกเนี่ยนะเล็กใหญ่ก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่ามีปัญหาทุกคนน่ะทำให้พระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับชายหนุ่มมากด้วยปริศนา ที่ย้ายเข้ามาเรียนใหม่เนี่ยก็ต้องคอยช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเหล่าสาวๆเหล่านั้นครับคอยช่วยเหลือสาวๆทีละคนสองคนก็ดีนะครับถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละเนื้อเรื่องก็เข้มข้นนะหลังๆพอรู้อดีตของพระเอกแล้วแบบอดีตลึกลับเหลือเกินเราไปดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูเรื่องนี้แล้วก็อยากดูเรื่องแนวๆนี้นะก็จัดการเลยครับเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องที่ตัวละครหญิงในเรื่องเนี่ยดูดีมีสไตล์มากครับนั่นก็คือเรื่องบาฮามุตมังกรเหล็กไร้พ่ายครับใช่ไหมล่ะใครเคยดูเรื่องนี้คงจะรู้แหละว่าตัวละครหญิงของเรื่องนี้ดีมากเลยครับคือเรื่องบาฮามุตเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีครับขับหุ่นอีกแล้วที่พระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับเป็นเจ้าชายของจักรวรรดิเก่ามาก่อนแต่พอจักรวรรดิที่ตัวเองเป็นเจ้าชายเนี่ยโดนโค่นล้มไปพระเอกมันก็เลยต้องตกเป็นเชลยครับถึงจะบอกว่าเป็นเชลยแต่ก็มีอิสระในระดับหนึ่งนะครับสามารถใช้ชีวิตปกติทั่วไปได้เลยแต่ก็ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพได้แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าชายแล้วไงตกกระป๋องแล้วต้องทำงานรับจ้างทั่วไปทำงานช่วยเหลืออิสระหาเลี้ยงน้องสาวตัวน้อยของเขาจนวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับซึ่งเป็นโรงเรียนสอนขับหุ่นยนต์จริงๆไม่ใช่โรงเรียนสอนขับหุ่นยนต์โดยเฉพาะหรอกครับแม่งสอนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันขับหุ่นยนต์ได้อะครับเข้าใจอย่างนี้แล้วกันนะและก็แน่นอนตามพล็อตสไตล์นี้นี่แหละนะครับในเมื่อเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนแล้วเนี่ยมันต้องเปิดฮาเร็มครับถ้าคุณเข้าโรงเรียนหญิงล้วนแล้วคุณไม่ได้เปิดฮาเร็มนี่มันไม่ใช่อะต้องไล่ปักธงสาวๆเด่นๆในเรื่องลูกขุนนางเจ้ายงเจ้าหญิงอัศวินไปทีละคนสองคนก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับสาวๆในเรื่องเนี้ยดีมากนะเราไปดูแล้วกันน่ารักทุกคนเลย เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเอาเป็นเรื่องนี้ดีกว่าเซเลสึไคโนเบรดเดนศึกระบำดาบเจ้าหญิงจอมภูตเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่โรงเรียนหญิงล้วนเหมือนกันครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวในโลกแฟนตาซีที่มนุษย์เนี่ยสามารถทำสัญญากับเหล่าสปิริตได้ครับอารมณ์ประมาณว่าเป็นค่ารับใช้อะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นครับที่สามารถทำสัญญาได้ผู้ชายเนี่ยหมดสิทธิ์ไม่สามารถทำสัญญากับเหล่าภูตเหล่าวิญญาณสปิริตพวกนี้ได้ครับทำให้ในโลกแห่งนี้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเลยแน่นอนว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับมันต้องเป็นชายหนุ่มคนนั้นครับชายหนุ่มผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถทำสัญญากับพวกสปิริตได้คือเหมือนกับเรื่อง ไอ เอส เลยใช่ไหมล่ะแค่เปลี่ยนจากหุ่นยนต์มาเป็นสปิริตในเมื่อทำสัญญาได้แล้วนะครับก็จะสามารถเข้าไปเรียนที่โรงเรียนที่มีแต่เฉพาะผู้หญิงที่สามารถเข้าไปเรียนได้ครับ ตามนั้นแหละนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยไงเออแล้วอีกอย่างนะครับนอกจากพระเอกเนี่ยมันจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่สามารถทำสัญญากับวิญญาณได้แล้วด้วยนะวิญญาณที่เขาได้ทำสัญญาด้วยเนี่ยแม่งเก่งมากเทพด้วยครับเป็นวิญญาณดาบวิเศษอะไรสักอย่างนี่แหละแถมยังคงรูปมนุษย์ได้ด้วยนะเป็นโลลิตัวน้อยที่ชอบ service บวกกับนิสัย cool ๆนิดๆนี่มันดีจริงๆครับส่วนสาวๆคนอื่นๆในเรื่องนี้นะครับสาวๆในฮาเลมนี่ก็ดีทั้งหมดนั่นแหละครับเรื่องมันเน้น character นี่นะมันต้องดีอยู่แล้วมันไม่มีทางไม่ดีหรอกจริงไหมเอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเอาเป็นเรื่องราวแนว slice of life บ้างดีกว่าต่อสู้หนักๆมาหลายเรื่องแล้ว Ore ga Ojou-sama Gakkou ฮาเร็มโรงเรียนคุณหนูคือเรื่องฮาเร็มโรงเรียนคุณหนูเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมัธยมธรรมดาธรรมดาอีกแล้วที่ถูกจับตัวถูกขายมาให้เป็นนักเรียนตัวอย่างสามัญชนในโรงเรียนคุณหนูแห่งนี้ครับเพราะว่าเหล่าคุณหนูลูกไฮโซพวกนี้เนี่ยนะครับพวกเธอเนี่ยเป็นคุณหนูตัวจริงไงก็เลยไม่รู้เรื่องราวของพวกสามัญชนและก็โลกภายนอกเลยครับเรียกว่าอ่อนต่อโลกมากๆเลยนั่นแหละแล้วก็เพื่อการที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนั้นนะครับก็เลยจับพระเอกมาไงให้พวกเธอไปศึกษา ความเป็นสามัญชนกับพระเอกที่เป็นนักเรียนตัวอย่าง คือต้องบอกเลยว่าพระเอกของเรื่องนี้แม่งโชคดีมากอยู่ๆก็ได้มาอยู่ท่ามกลางดงสาวๆแถมยังเป็นเหล่าสาวๆลูกคุณหนูที่อ่อนต่อโลกด้วยแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลย คือโดนพระเอกล้างสมองได้ง่ายมากพวกเราคุณหนูเนี่ยพระเอกนี่ก็สบายเลยดิเปิดฮาเร็มที่มีแต่สาวๆดีๆทั้งนั้นเลยแถมทั้งหมดเนี่ยยังเป็นลูกคุณหนูลูกไฮโซด้วยนะคือมันดีมากครับคุณเมธก็ดีเหมือนกันครับคุณเมธสายครูที่คอยมาดูแลพระเอกเนี่ยเล่นมุกได้ดีมากเลยนะแต่ที่ดีที่สุดแล้วดีงามอย่างยิ่งของเรื่องนี้เลยนั่นก็คือคนใช้ดาบสายซึนนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่อว่าอะไรแต่จำได้ว่าดีมากเลยนะคนใช้ดาบครับลองไปดูแล้วกันนะถือว่าเป็นอนิเมะแนวฮาเร็มในโรงเรียนหญิงล้วนที่ slice of life ได้ดีมากจริงๆนะดูเพลินมากครับลองไปหามารับชมแล้วกันไม่รู้หาจากไหนเหมือนกันเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับไปเป็นนักเรียนมาหลายเรื่องเลยใช่ไหมล่ะเอาเรื่องที่ไปเป็นอาจารย์มาดีกว่า Mahou Sensei Negima ครับหรือชื่อไทยก็คือคุณครูจอมเวทเนกิมะคือเก่ามากนะเรื่องเนี้ยคือเรื่องราวของอาจารย์จอมเวทเนกิมะเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของเด็กชายเนกินี่แหละครับเด็กน้อยตัวจิ๋วโชตะที่มันจะเป็นพ่อมดเต็มตัวทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลยแต่การที่จะเลื่อนเป็นจอมเวทเต็มตัวได้เนี่ยนะครับมันต้องผ่านเงื่อนไขการทดสอบให้ได้ซะก่อน ซึ่งการทดสอบของพระเอกเนี่ยนะครับเขาเนี่ยต้องไปเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งครับโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องเก็บความลับที่ตัวเองเนี่ยเป็นจอมเวทไม่ให้ใครรับรู้ได้เด็ดขาดเลย ซึ่งถ้าเกิดมีคนรู้เข้าเนี่ยจะถือว่าสอบไม่ผ่าน แต่แน่นอนในเมื่อพล็อตมาสไตล์แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับคือรู้กันทั้งห้องไงครับว่าพระเอกมาเป็นจอมเวทแต่มีคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ามันมีทางออกนะก็คือการที่ให้คนที่รู้ความลับของพระเอกเนี่ยนะครับมาเป็น partner ของพระเอกมาเป็นคู่หูเป็นฮาเร็มของพระเอกใครเคยดูเรื่องนี้คงรู้กันแหละนะครับว่าฮาเร็มของอาจารย์เนกิเนี่ยแม่งเยอะมากทั้งห้องอะนะครับทั้งนักเรียนที่เป็นผีเป็นแวมไพร์เป็นหุ่นยนต์เป็นอะไรเข้าฮาเร็มได้หมดเลยแต่สุดท้ายแล้วจบกับตัวประกอบ <laughs> ล้อเล่นครับอย่าไปเชื่อคำพูดผมเลยผมพูดไปงั้นแหละต้องไปพิสูจน์กันเองนั่นแหละนะครับว่าจบกับใครแต่อนิเมะเรื่องนี้มันเหนื่อยมากเลยนะอนิเมะสมัยก่อนก็เงี้ยนะครับแล้วยิ่งภาคสองแล้วยิ่งแล้วใหญ่เลยคือมันเหนื่อยยิ่งไม่ใหญ่เลยครับแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบและหลงไหลอนิเมะแนวฮาเร็มโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยก็คงไม่รู้สึกเหนื่อยนะคงพอใจนั่นแหละครับเราไปดูแล้วกันเอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นเรื่อง Juuou Mujin no Fafnir คืออ่านอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ชื่อไทยก็คือนักสู้สาวพลังดีครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องนักสู้สาวพลังดีเนี่ยก็เป็นโลกที่มีเหล่าปีศาจเหล่าสัตว์ประหลาดมาลุกลานมนุษย์อยู่เป็นประจำครับคอยมาสร้างความเสียหายกับเมืองสิ่งก่อสร้างต่างๆแต่ว่ามนุษย์ก็ยังสามารถต่อต้านได้นั่นแหละนะครับเพราะว่าเหล่าหญิงสาวโลกมนุษย์เนี่ยส่วนหนึ่งจะมีพลังดีตื่นขึ้นมาครับซึ่งจะสามารถใช้พลังนี้นะครับคอยต่อสู้ได้ครับแต่นอกจากหญิงสาวนะครับยังมีคนหนึ่งครับที่เป็นบุคคลพิเศษครับพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับ ชายหนุ่มที่มีพลังตื่นขึ้นมาด้วยเช่นกันเอาอีกแล้วเหรอแต่ก็ช่างเลยครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะครับชายหนุ่มเพียงคนเดียวคนนี้เนี่ยได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนหญิงล้วนครับได้ทำความรู้จักเปิดฮาเร็มกับเหล่าสาวๆมากมายหลากหลายสไตล์ที่เน้น character ดีๆทั้งนั้นเลยครับสาวๆน่ารักมากนะเรื่องนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับวนไปวนมารู้สึกเหมือนกับตัวเองกำลังโดนคาถาลวงตาอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยครับพูดวนเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองพูดเรื่องนี้ไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เคยพูดแต่พล็อตแนวโรงเรียนหญิงล้วนมันก็ได้เท่านี้แหละนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนสับสับเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดหน่อยก็เอากลับมาทำเป็น light novel เขียนเป็นเล่มได้อะทำเป็นอนิเมะได้และสบายขนาดไหนแนวนี้วันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วยล่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย